สวัสดีครับการปะทะในลาวตอนนี้ดูเหมือนสงบลงแล้วแต่ทหารลาวยังเข้าควบคุมพื้นที่ไม่ได้แน่นอนว่าข่าวสารมีน้อยมากเพราะว่าถูกควบคุมไว้กองกำลังไม่ทราบฝ่ายก็มีหลายคนวิเคราะห์กันไปมากมายท้ายที่สุดแล้วทางการลาวก็ออกมาเปิดเผยว่าเป็นขบวนการค้าสิ่งผิดกฎหมายทำให้หลายคนเงิบเพราะว่าออกตัวแรงสงสัยเพื่อนบ้านไว้ก่อนเพจข่าวสารประเทศลาวมีการแจ้งว่าสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนแขวงบ่อแก้วเป็นกองกำลังบัญชาการทหารแขวงบ่อแก้วปะทะกับกลุ่มยาเสพติดกองร้อยป้องกันชายแดนประจำเมืองปากทาได้ออกลาดตระเวนใกล้กับชายแดนในเขตภูผาหม่นเมืองปากทาแขวงบ่อแก้วและก็ได้ถูกกลุ่มค้ายาสกัดด้วยอาวุธจากนั้นเกิดการปะทะกันในจุดดังกล่าวและบอกว่าแขวงบ่อแก้วได้ประสานงานกับทางฝ่ายปกครองท้องถิ่นใกล้เคียงและสามารถแก้ไขควบคุมสถานการณ์ไว้ได้จับตัวกลุ่มกองกำลังได้4คนตอนนี้กำลังติดตามหัวหน้าใหญ่เพื่อนำมาดำเนินคดีต่อไปจึงเรียกร้องให้ทุกคนทราบและเข้าใจให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เพื่อต่อต้านการเคลื่อนไหวและทำลายกลุ่มขบวนการให้ดับสูญไปขอให้ประชาชนทุกคนในสังคมมีสติในการรับฟังข้อมูลข่าวสารต่างๆโดยเฉพาะข่าวที่ไม่สร้างสรรค์และไม่เป็นจริงจากสื่อออนไลน์ควรติดตามข่าวสารจากสื่อของกองทัพของรัฐบาลก็เพื่อหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิดสร้างความแตกแยกความสามัคคีและเพื่อรักษาความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศลาวไทยที่มีมานานให้มั่นยืนตลอดไป ก็เป็นข่าวจากทางการลาวก็สามารถปิดปากสื่อออนไลน์ที่มุ่งสงสัยเพื่อนบ้านได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าหลายคนยังตั้งคำถามว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างมันไม่ชัดเจนขนาดนั้นเพราะว่าตอนนี้ทางการลาวปิดกั้นข่าวสารเต็มที่ชาวบ้านโพสต์ภาพอะไรไม่ได้แล้วมีการไม่ให้ออกจากหมู่บ้านงดงานลื่นเริงควบคุมการใช้เรือข้ามฟากมีการจับกุมผู้ต้องสงสัยเพิ่มและมีการสอบสวนอย่างเข้มข้น แต่ก็มีการตั้งข้อสังเกตที่บอกว่าออกลาดตระเวนแล้วเกิดการปะทะจริงๆแล้วไม่ใช่มีการเข้าตีฐานทหารลาวมีบางคนให้ความเห็นว่าทหารลาวไม่ได้เตรียมพร้อมจึงพลาดท่าให้กับกลุ่มกองกำลังและที่บอกว่าเป็นกลุ่มขบวนการผิดกฎหมายอย่างเดียวก็มีหลายคนสงสัยว่าจริงไหมยังมีคนเชื่อว่าเป็นฝ่ายขวาของลาวแม้ว่าจะเงียบไปในช่วงหลังแต่ว่าพื้นที่ตรงนี้เคยเป็นพื้นที่เคลื่อนไหวมาก่อนก็ยังไม่ยอมขนาดนั้นแอดมินเล่าให้ฟังไปแล้วว่าตรงนั้นเรื่องราวมันซับซ้อนฝ่ายขวาที่พูดถึงก็คือฝ่ายต่อต้านรัฐบาลลาวแอดมินจะเล่าเพื่อการศึกษาและเข้าใจประวัติศาสตร์ในช่วงที่ไทยเสียกรุงศรีครั้งที่สองพม่าก็เข้าตีล้านช้างด้วยพม่าชนะได้ควบคุมทางการเมืองแต่ว่าจีนมาประชิดพม่าพม่าเลยถอนกำลังกลับไปเพื่อรบกับจีนสยามก็กู้กรุงศรีได้แล้วก็ย้ายมาสถาปนากรุงธนบุรี หลังจากนั้นก็มีนโยบายป้องกันพม่าก็เข้าตีล้านช้างเข้าตีล้านนาเพื่อให้มารวมกันถ้าแยกกันอยู่พม่าเข้าตีได้ง่ายสยามก็ควบคุมล้านช้างแล้วก็ล้านนาได้พยายามไปรวมเชียงตุงด้วยแต่ว่าไม่สำเร็จล้านช้างถูกแบ่งเป็น3อาณาจักรจริงๆมันแบ่งกันอยู่แล้วโดยธรรมชาติหลวงพระบางเวียงจันทน์จำปาสักสยามก็แต่งตั้งเจ้าไปปกครองต่อมาเวียงจันทน์ต้องการปลดแอกจากสยามนัดหมายกับหลวงพระบางกับจำปาสัก เวียงจันทน์ยกกำลังมาคราวเจ้าอนุวงศ์แต่ว่าหลวงพระบางไม่มายังภักดีกับสยามอยู่เวียงจันทน์ก็แพ้อธิบายเพิ่มเติมแต่ก่อนมีเชียงทองเจ้าชัยเชษฐาเป็นหลานเจ้าเชียงใหม่มีช่วงหนึ่งที่เจ้าชัยเชษฐาขึ้นมาครองเชียงใหม่ด้วยเพราะว่าเชียงใหม่หาคนไม่ได้ชัยเชษฐาเลยครองสองเมืองเชียงใหม่กับเชียงทองต่อมาพม่าบุกเจ้าชัยเชษฐาเลยหนีจากเชียงใหม่มาเชียงทองและก็หนีจากเชียงทองลงมาทางใต้ก็ตีเผ่าเล็กเผ่าน้อยมาเรื่อยและก็มาตั้งเมืองเวียงจันทน์ตอนนั้นขอมเสื่อมอำนาจพอดีเจ้าชัยเชษฐาเลยลงมาตีทางใต้ด้วยแล้วก็เป็นจำปาสักได้มาเยอะต่อมาเจ้าชัยเชษฐาหายสาบสูญไปก็เลยมีกลุ่มอำนาจใหม่ขึ้นมาแทนมันไม่เหมือนเดิมแล้วปกติราชวงศ์ก็จะเป็นแบบนี้พม่าก็ปกครองเชียงใหม่อยู่นานเชียงทองหลวงพระบางพม่าไม่ได้มาคุมมากนักแต่ว่าพวกเงี้ยวเข้ามาเยอะแอดมินอยากบอกว่าเชียงทองหลวงพระบางมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเชียงใหม่ต่อมาเชียงใหม่มาเข้ากับสยามหลวงพระบางก็มาเข้าด้วยนับญาติกันมากกว่าเวียงจันทน์นะครับ พอเวียงจันทน์จะก่อการหลวงพระบางก็ไม่กล้ากับสยามเพราะว่าจะโดนเชียงใหม่มาจัดการเลยไม่กล้าร่วมกับเจ้าอนุวงศ์ก็เป็นความบาดหมางระหว่างหลวงพระบางกับเวียงจันทน์นัดกันแล้วไม่มาตามนัดล้านช้างอยู่ในการดูแลของสยามจนถึงรัชกาลที่5มีจีนฮ่อเข้ามาตีล้านช้างสยามก็ส่งกำลังไปปราบเป็นสงครามปราบฮ่อต่อมาฝรั่งเศสเข้ามาและขอดินแดนฝั่งขวาแม่น้ำโขงไปฝรั่งเศสให้หลวงพระบางเป็นศูนย์กลางการปกครองแต่ว่าแขวงไซยบุรีเป็นของสยามแต่ว่าด้วยอะไรหลายอย่างพื้นที่หรือว่าการดูแลฝรั่งเศสก็ยึดเอาไซยบุรีไปเป็นของฝรั่งเศสจริงๆต้องให้กับสยามในระหว่างนั้นหลวงพระบางก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับสยามเหมือนเดิมพอฝรั่งเศสแพ้ถอยออกไปก็เกิดปัญหาในลาวมีสองฝ่ายก็คือหลวงพระบางกับเวียงจันทน์ซึ่งมันมีความบาดหมางมาแต่ก่อนแล้วสุดท้ายหลวงพระบางแพ้ รัฐบาลลาวก็ควบคุมหลวงพระบางอย่างหนักเพราะยังมีคนที่ภักดีกับระบอบเก่าอยู่และคนที่มีอุดมการณ์ส่วนมากอยู่ต่างประเทศมีฐานะมีทุนก็มีการระแวงว่าจะมีกองกำลังขึ้นมาสู้กับรัฐบาลลาวและระแวงว่าเพื่อนบ้านจะมาช่วยเพราะว่าสนิทกันมาแต่ครั้งอดีตมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันซึ่งจริงๆแล้วไม่มีแล้วอยู่ใครอยู่มันอดีตก็คืออดีตมันย้อนกลับไปไม่ได้หลายคนที่ต่อต้านไปอยู่สหรัฐเยอะคอมมิวนิสต์ลาวก็ระแวงว่า CIA จะมาช่วยระแวงไปหมด นั่นคือที่มาว่าทำไมเกิดเรื่องก็จะมีบางคนระแวงไทยสหรัฐ CIA ฝ่ายต่อต้านลาวหรือว่าฝ่ายขวาอธิบายเล่าให้ฟังเพื่อความเข้าใจเป็นข้อมูลทางการศึกษาในสมัยก่อนเชียงแสนเจริญขึ้นมาและก็มีอารยธรรมเป็นต้นกำเนิดของอาณาจักรแถวนั้นเชียงใหม่เชียงทองปัวน่านพะเยาภูกามยาวและคนกลุ่มเชียงทองลงมาตีทางใต้และก็เป็นเวียงจันทร์ขึ้นมาในสมัยก่อนเลยมีการเรียกคนล้านนาว่าลาวพุงขาวและก็เรียกแถวเวียงจันทร์ว่าลาวพุงดำเพราะว่าดูจากการแต่งกายนั่นคือความสัมพันธ์ในเชิงประวัติศาสตร์เป็นที่มาแหล่งเดียวกันถามว่าทำไมภาษาหลวงพระบางต่างจากภาษาเวียงจันทร์อาจจะเป็นเพราะว่าทางใต้มีชนเผ่าเล็กเผ่าน้อยอยู่เยอะ พอเผ่าต่างๆมาพูดตามผู้ปกครองสำเนียงก็เปลี่ยนไปรูปร่างหน้าตาก็มีการผสมปนเปกับคนในท้องถิ่นปกติก็มีหลายเผ่าอยู่แล้ว12จุดไทยก็น่าจะรู้ดีจริงๆแอดมินจะพูดคล้ายหลวงพระบางในภาษาท้องถิ่นพบเห็นได้ทั่วไปนะครับจังหวัดเลยเพชรบูรณ์พิษณุโลกอุตรดิตถ์เข้าใจวัฒนธรรมได้ดีแต่ว่าปัจจุบันการเมืองมันเปลี่ยนไปแล้วไม่มีการสนับสนุนเหมือนเดิมไทยไปไกลแล้วปล่อยเรื่องในอดีตสมัยต่อต้านคอมมิวนิสต์เป็นประวัติศาสตร์ไปแล้วแต่ว่าเพื่อนบ้านยังติดอยู่กับเรื่องราวในอดีตก็เกิดการระแวงนั่นคือที่มาที่ไปแต่ว่าเรื่องที่ต้องติดตามคือการปะทะในลาวจะจบแบบไหนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้าสมมติว่ากลุ่มขบวนการมาจากฝั่งพม่าลาวจะทำอย่างไรเพราะข้ามไปปะทะคงไม่ได้ถามว่าตัวบงการใหญ่จริงๆจะสาวถึงหรือไม่เพราะดูท่าทางแล้วไม่ธรรมดาอาจมีอิทธิพลสูงถ้าเป็นอย่างที่มีข่าวลือว่ามีคนมีสีรู้เห็นกับขบวนการจะสอบสวนเอาเรื่องถึงไหนเพราะถ้าเอาจริงๆอาจจะมีหลายคนมากหลายคนกลัวว่าจะตัดจบที่ตัวเล็กๆก็ต้องรอดูว่างานนี้จะจบแบบไหนแต่ว่าเป็นผลดีกับไทยสินค้าจะเข้ามาจากตรงนั้นก็คงต้องหยุดไปก่อนอย่างน้อยก็สกัดไว้ได้20 ล้านเม็ดก็ถือว่าเป็นเรื่องดีมากนะครับ